กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมวันฮาโลวีน ฮาโลวีนเป็นเทศกาลประจำปี ที่เฉลิมฉลองในหลายประเทศทั่วโลก วันฮาโลวีนตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี เป็นวันก่อนวันสมโภชนักบุญของศาสนาคริสต์ โดยเชื่อว่ามีที่มาหรือต้นกำเนิดจาก เทศกาลดั้งเดิมของชาวเคนที่มีชื่อว่าซาวิน มีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน เพื่อฉลองจุดสิ้นสุดของฤดูกาลเก็บเกี่ยว รวมทั้งการเตรียมพร้อมรับมือกับช่วงมืดของปี และยังถือว่าเป็นวันปีใหม่ของชาวเคนอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า กำแพงที่ปิดกั้นระหว่างโลกปัจจุบัน กับโลกแห่งวิญญาณจะหายไปในช่วงเทศกาลซาวิน ส่งผลให้มีการโคจรมาพบกัน ระหว่างผู้คนและเหล่าวิญญาณต่างๆ ก่อให้เกิดความเชื่อเรื่องการสวมชุดและหน้ากากผี เพื่อแฝงตัวเป็นวิญญาณร้าย ทำให้หลีกเลี่ยงภัยอันตรายต่างๆได้ รวมทั้งยังมีการรวมตัวกันรอบกองไฟ และส่งเสียงดังเพื่อไล่วิญญาณร้ายออกไป กิจกรรมวันฮาโลวีนจะมีการเล่น Trick or Treat เป็นการร่วมงานเลี้ยงด้วยเครื่องแต่งกาย ประดับตกแต่งแกะสลักฟักทองเป็นแจ็คโอแลนเทิร์น จุดคบเพลิงไปบ้านผีสิงที่จัดขึ้น เล่าเรื่องสยองขวัญดูภาพยนตร์สยองขวัญ และรวมถึงการแต่งชุดคอสเพลย์ไปขอขนมตามสถานที่ต่างๆอีกด้วย Trick or Treat แปลว่าหลอกหรือเลี้ยง เป็นประเพณีวันฮาโลวีนสำหรับเด็กในหลายประเทศ เด็กจะแต่งตัวเป็นผีตระเวนไปตามบ้าน ขอให้เลี้ยงขนมหรือให้เงินในบางวัฒนธรรม ด้วยวลีที่ว่า Trick or Treat Jack O' Lantern หรือตะเกียงฟักทอง มีตำนานและประวัติที่มาดังนี้ ตำนานตะเกียงฟักทอง เป็นเรื่องเล่าโบราณเรื่องหนึ่งของประเทศไอร์แลนด์ ที่กล่าวถึงที่มาของชายชาวนา จอมเจ้าเล่ห์ที่ชื่อแจ็คโอแลนเทิร์น ในสมัยนั้นซาตานจะออกตระเวนขอพืชผลจากชาวบ้าน ซึ่งไม่มีบ้านไหนที่กล้าปฏิเสธ เพราะกลัวต้องคำสาปของซาตานนั่นเอง แต่การขู่เข็ญของซาตานใช้ไม่ได้กับแจ็ค เขาไม่กลัวและไม่เคยหยิบยื่นอะไรให้ซาตานเลย วันหนึ่งซาตานจึงแอบมาแสดงตนให้แจ็คเห็น หวังจะให้เขาเปลี่ยนใจหันมาเกรงกลัวซาตาน แต่เหตุการณ์กลับเป็นกันตรงข้าม แจ็คใช้อุบายหลอกล่อจนซาตานติดกับดักหนีไปไหนไม่ได้ แจ็คไม่ยอมปล่อยซาตานจนกว่ามันจะยอมรับปากว่า เมื่อเขาตายแล้วจะไม่นำวิญญาณของเขาลงนรกเด็ดขาด ซาตานไม่มีทางเลือกจึงต้องรับปาก เมื่อแจ็คเสียชีวิตลง ด้วยความเป็นคนชั่ว เขาจึงไม่ได้ไปสวรรค์ วิญญาณเขาล่องลอยไปยังปากทางนรก และพบกับซาตานคู่อริเก่าอีกครั้ง ตามสัญญาที่ซาตานเคยให้ไว้ ซาตานจึงปล่อยวิญญาณของแจ็คไป พร้อมแสงไฟส่องนำทางให้กับวิญญาณแจ็คที่ต้องเร่ร่อนไม่มีที่ไป ให้อยู่อย่างนั้นตลอดกาล ทุกคืนในวันฮาโลวีน วิญญาณของแจ็คจะร่อนเร่ไปในความมืด พร้อมแสงไฟส่องที่ครอบด้วยหัวผักกาด ต่อมาเมื่อตำนานนี้เข้ามาในประเทศอเมริกา ก็มีการเปลี่ยนมาใช้ผลฟักทองแทนจนทุกวันนี้ การใช้ฟักทองมาทำตะเกียง เนื่องจากหาง่ายในช่วงฤดูใบไม้ร่วง และมีผลใหญ่ เหมาะที่จะนำมาแกะสลักทำตะเกียง อีกทั้งยังมีสีสันที่สวยงาม ยังมีความเชื่ออีกว่าเมื่อแกะสลักให้ดูน่ากลัวแล้ว ควรนำไปแขวนหรือวางไว้ที่หน้าต่างหรือประตู จะสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ ส่วนชาวไอริชมักนิยมแกะสลักและใส่ไฟลงในด้านใน เป็นการแสดงสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีน เพื่อระลึกถึงการหยุดยั้งความชั่วร้าย เพื่อส่งผลบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับ และพิธีทางศาสนาเพื่อทำบุญวันปีใหม่
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ